โป๊ป คัมเเบค แชร์คำทำนายพระสงฆ์งานนี้คอมเมนต์กันสนั่น ก่อนหน้านี้เราได้นำเสนอไปว่าพระเอกมากความสามารถอย่างโป๊ป ธนวรรธน์หายหน้าหายตาไปจากอินสตาแกรมนานร่วม 3 เดือนทำให้แฟนๆต่างบ่นคิดถึง พร้อมทั้งถามว่าพี่โป๊ปนั้นหายไปไหน ล่าสุดใน Facebook ธนวัฒน์ได้มีการเคลื่อนไหวแชร์ข้อความที่ระบุว่า พระพุทธองค์ทรงทำนายว่าภายภาคหน้าจะมีกลุ่มคนเบาปัญญา แฝงตัวเข้ามาทำลายคำสอนของพระคถาคต โดยการบิดเบือนคำสอน แต่แบงบาลี สร้างลัทธิแผลงๆ แม้แต่พระสงฆ์สาวกก็ผิดเพี้ยนจากสัจธรรมทำให้ผู้คนหลงเชื่อ เห็นกงจักรเป็นดอกบัว สร้างอิทธิฤทธิปาฏิหาริย์งมงาย มอมเมาสาธุชน ผู้ไม่รู้ซึ่งแก่นแท้ของพระธรรมวินัย มักจะสร้างแต่พิธีกรรมไม่ได้นำพาไปสู่นิพพาน หลังจากนั้นต่างก็มีแฟนๆ แห่เข้ามากดไลค์มากกว่า 5,000 ไลค์เลยล่ะค่ะ แถมยังเข้ามาคอมเมนต์กันเพียบไม่ว่าจะเป็น ขอบคุณที่นำธรรมะมาฝากนะคะน้องโป๊ป แฟนคลับคิดถึงนะครับ อมิตาพุทธเลยค่ะพี่โป๊ป พุทธแท้จะแยกแยะออกว่าอันไหนจริง อันไหนเทียม คนศึกษาพระธรรมอย่างเข้าใจ แจ่มแจ้งแบบโป๊ป คนที่ไม่ศึกษาอย่างแท้จริง รู้เพียงกระพี้ก็เอามาอวดอ้างไม่เคารพนับไหว้จ้า ขอบคุณน้องโป๊ปที่นำหลักคิดดีๆมานำเสนอ หากมนุษย์ยังยึดติดอยู่ในตัณหาอันเป็นเหตุแห่งความทุกข์ ก็ย่อมเวียนว่ายตายเกิดไม่จบสิ้น